มาชอบของนั้นกันค่ะทุกคน ก็คือประเดิมด้วยเจ้าหญิงดิสนีย์นะจ๊ะ ก็คือมีแอเรียลมีลาพันเซลมีมูหลานมีเอลซ่าเต็มไปหมดเลย ส่วนบาร์บี้ก็คือแบบอันนี้น่ารักมากเลยเหมือนเป็นอะไรสุ่มแบบพวกกระเป๋ารองเท้าของบาร์บี้ มีนางเงือกมีเป็นชุดอวกาศด้วย แล้วก็มีน้องหมาของปุยตัวนี้น่ารักมาก แล้วก็มีมาเวลด้วยนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็มีน้องนุ่มนิ่มคนนี้น่ารักมาก แล้วก็มี แอล แอล เต็มไปหมดเลย มีแบบสุ่มมีแบบกล่อง มีแบบแบบสัตว์เลี้ยงก็มีทุกคน แล้วก็ Toy Story ก็มีประมาณนี้ Toy Story มีวาดรูปแบบระบายสีด้วยเห็นไหม แล้วก็อันนี้คืออยากได้มากทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้รีวิวทุกคนคอมเมนต์มา น้องเป็นไข่ยูนิคอร์น แล้วก็เลโก้คือเยอะมาก เลโก้มีมินเนี่ยน มีสไปเดอร์แมน แล้วก็มีเยอะเลย แล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้เรารีวิวตัวไหนทุกคนต้องคอมเมนต์มา ฉันจะได้มีข้ออ้างในการไปซื้อนะจ๊ะ แล้วก็มีตัวอะไรอีกอ่ะ อันนี้น่ารักมาก คือแบบเขาเอามาเลี้ยงด้วยกัน แล้วฉันก็ลงไปช็อป แล้วฉันก็สายตาดีเหลือเกิน ฉันก็เจอร้านขนมสุดน่ารักและราคานิดนึง แล้วก็แบบไปเจอขนมไปเจอของเล่น เห็นไหมทอมแลนน่ารักขนาดนี้เขาไม่ซื้อได้ยังไงอ่ะ ใช่ ฉันไม่ได้ซื้อ แล้วก็ไม่ควรร้านมีตัวอย่างนี้แต่มาหมดเลย วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักน้องหมาสุดน่ารักนะคะ ก็คือน้องชื่อฮีโร่กับมิมี่ แล้วก็คือฮีโร่ก็คือเป็นหมาที่สง่ามากแต่เป็นผู้ชาย น้องมีความเรียบร้อย แต่ดูมิมี่ดิ้นตลอดเวลา เป็นตัวที่แบบยุกยิกยุกยิกตลอดเวลานะคะ แล้วก็ฮีโร่ก็โอ้โหนิ่งตลอดเวลา น้องคือฟังออกด้วย น้องฟังภาษาเราออกเลยทุกคน แล้วน้องก็เขาเรียกว่าอะไร น้องแบบน่ารักอะน้องพูดฟังอะส่วนนางมิมี่คือเก่าให้ แล้วก็ต้องเกาต่อเรื่อยๆไม่จะสะกิดสะกิดจนแขนถลอกไปเลยจ้า คือนางมิมี่ก็คือนางก็จะเป็นหมาบ้องแมวประมาณหนึ่งนะคะ ส่วนนางคนนี้ก็ขอมือได้อะไรได้นะคะเป็นคนที่แบบเรียบร้อยนะคะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่ขี้อิจฉาอ่ะเอามือไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่นี่นี่ดูนะดูนะฉันจะเอานิ้วแย่ไปมันจะงับนิ้วฉันแล้วนานนานนานยิ่งมาดูแฝดนี่วิ่งวิ่งเข้าไปเอา